ปรบมือได้นะครับ ขอบคุณครับ
จบลงไปแล้วหยุดเธอกับฉันแต่มันทนไม่ไหวเหลือแค่ฉันคนเดียวที่ยังหายใจทิ้งกันไว้เธอไม่มีวันย้อนมา กลิ่นที่เคยคุ้นกอดที่เคยหวานผ่านไปเร็วหนักหนาทิ้งฉันไว้ลำพังกับรอยน้ำตาเธอรู้บ้างไหมว่าฉันมันลืมไม่ไหวขอแลกทุกอย่างที่มีเพื่อวินาทีของเธอขอเจอคนที่รักเหลือเกินได้ไหมฉันแทบจะกราบอ้อนวอนร้องไห้จนเหนื่อยหายไปเสี้ยวนาทีเท่านั้นที่ต้องการจับมืออีกครั้งกอดเธอเอาไว้บอกความในว่าฉันรักได้แค่เธอเพียงผู้เดียวชั่วกาลอย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ลำพังได้ไหมเธออยากกลับมาไหมอยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใครเหงาเกินไปบ้างไหมเธอรออยู่ไม่ไปไหนปล่อยให้เวลาผ่านฉันไปเพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดีมันไม่จริงยังคงรอพรุ่งนี้รอเธอคืนมาในเวลาที่ไม่เหลือใครโลกนั้นหมุนไปอย่ เยือกเย็นไม่มีหัวใจ และความเดียวดายอ้างว้างเดินทางเฝ้าคอย ขอแลกทุกอย่างที่มี เพื่อวินาทีของเธอ ขอเจอคนที่รักเหลือเกินได้ไหม ฉันแทบจะกราบอ้อนวอนร้องไห้จนเหือดหายไป เสี้ยวนาทีเท่านั้นที่ต้องการ ฉันแทบจะกราบอ้อนวอน ร้องไห้จนเหือดหายไป แค่สักนาทีที่ขอเธอคืนมา ขอบคุณครับ อ้าวเว้ยอินซะงั้นเลยว่ะ <laughs> อินซะงั้นเลย ก็ รู้สึกเศร้าหมองไหมครับ <laughs> ผมขอโทษที อ่าก็ เพลงขอขอพูดความในใจสำหรับเพลงเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็เป็นเพลงที่ผมคือในเพลงมีเพลงคนไม่มีเวลาด้วย ซึ่งผมชอบทั้งสองเพลงนี้มากๆ แล้วก็ครั้งแรกที่ได้ฟังของทั้งสองเพลงนี้เลย ผมรู้สึกว่าโห ธนกฤต ทำไมพี่ถึงแต่งเพลงได้แบบ เพราะแล้วมันมันทัชความรู้สึกคนฟังครับ ทัชความรู้สึกคนฟัง กระแดะมาก มันสัมผัสได้ครับ มันรู้สึกมันรู้สึกว่าเออ ใครหมั่นไส้อยากปาป้ายไฟขึ้นมาไหม จะบอกว่าอย่าพึ่ง ผมยังต้องร้องอีกหลายเพลงนะครับ ก็ ก็เออผมเออผมชอบมาก แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ ถ้าได้เคยฟังเพลงสองเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ ทัชความรู้สึกทุกคนเหมือนกัน เอาล่ะ เอาเป็นว่าฟังเพลงเศร้าๆกันไปแล้ว เพลงต่อไปเนี่ย เป็นเพลงไอดอลของน้อง Kacha กันบ้าง อ่า น้องเขาก็มีไอดอลในใจของเขานะครับ แต่ว่าเรามาเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึง จากเพลงเศร้าเป็นเพลงแบบว่า สนุกขึ้นมาบ้างแล้วกันครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้อง Kacha ด้วยฮะ